สวัสดีเด็กน้อย รู้หรือเปล่าว่าเราสามารถป้องกันอาการป่วยต่างๆ และเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงได้ง่ายๆ ด้วยสุขบัญญัติ10ประการ ไม่รู้ใช่ไหม งั้นไปทำความรู้จักกันเลย ข้อแรก ต้องดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด เช่น ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้น และให้ความอบอุ่นอย่างเพียงพอ ข้อ 2 รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี ตรวจสุขภาพช่องปากและฟันอย่างน้อยปีละ2ครั้ง ข้อ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร ข้อ 4 กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ในปริมาณที่พอเหมาะ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ข้อ 5 งดสูบบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ ข้อ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ข้อ 7 ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี ข้อ 8 ป้องกันอุบัติเหตุด้วยการไม่ประมาท ข้อ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ข้อ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม เช่น กำจัดขยะในบ้านและทิ้งขยะในที่รองรับ เข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าเราจะป้องกันอาการป่วยต่างๆ และเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงได้อย่างไร อย่าลืมนำไปปฏิบัติด้วยล่ะ บ๊ายบาย